เรียกว่าหล่อจนกลายเป็นไวรัลสำหรับภีมธนัชนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยหลังเพจดังลงภาพการแข่งซีเกมในรอบชิงชนะเลิศ แล้วคนแห่กดไลค์กดแชร์กันกระจาย เพราะความหล่อสะดุดตาอย่างกับออกมาจากในการ์ตูนเรื่องหนึ่งของเกาหลี ที่มีพระเอกเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้เหมือนกัน โดยภีมเป็นหนุ่มน้อยวัย 18 ปี ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา และเติบโตมาจากครอบครัวที่พร้อมสนับสนุนในทุกความฝันของลูกๆ ซึ่งพี่ชายของเจ้าตัวก็คือภูธัชชัยจากบอยกรุ๊ปชื่อดังอย่างวง BUS ปัจจุบันภีมเป็นเด็กฝึกในค่ายซันเรย์มิวสิกและเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงบ้างแล้ว ทั้งถ่ายแบบเดินแบบและเล่น MV ส่วนในเส้นทางนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทย เริ่มจากมีพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจ แถมยังติดทีมชาติกันทั้งพี่ทั้งน้องตั้งแต่เด็กก่อนจะมุ่งมั่นตั้งใจทำผลงาน และตัดสินใจออกจากโรงเรียนมาสอบเทียบแทน เพื่อโฟกัสกับการฝึกซ้อมมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาคว้าเหรียญเงินในซีเกมครั้งนี้ ได้เคยคว้าแชมป์โลกในรุ่นเยาวชนมาแล้ว